ทำไรคะ
ทำอาหารไปเก็บเชอร์รี่วันพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เราจะมีทริปไปเก็บเชอร์รี่กัน รับหน้าที่เป็นแม่ครัวอีกแล้ว ก็จะมีหมูปิ้ง หมูทอด คอหมูย่าง เมนูหมูหมูทั้งนั้นเลย แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มค่ะ แล้วพี่เขาจะนึ่งข้าวเหนียวไปด้วย แล้วก็มีไส้อั่วด้วย เดี๋ยวยังไงไปดูกันนะว่าพรุ่งนี้เก็บเชอร์รี่กันจะเป็นยังไง เป็นครั้งแรกเลยนะที่จะได้ไปเก็บเชอร์รี่เนาะ
พรุ่งนี้จะไปเป็นคนสวนหนึ่งวัน
ไปเป็นคนสวนไปเก็บเชอร์รี่เนาะครั้งแรกเลย ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงจะอากาศจะร้อนมากไหมแล้วเราจะเก็บได้เยอะหรือเปล่า
Okay.
ลูกมันจะเยอะปะหรือจะแดงหรือเปล่าเนาะยังไงก็ไปลุ้นกันอีกทีเป็นปีแรกเลยที่จะได้ไป
อืมอืม ไปดูว่าสวนผลไม้ของที่นี่จะเป็นยังไง
ใช่
ลองไปชิมเชอร์รี่จากต้นว่ามันจะหวานไหม
เชอร์รี่จากต้นเนาะ ว่าจะเป็นยังไงเออ แต่เตรียมพริกเกลือไปด้วยไหมเผื่อมันเปรี้ยว
ก็ดีนะ
<laughs> เดี๋ยวยังไงไปดูกันนะคะ ขอตัวทำอาหารก่อนนะ
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เราเตรียมของเสร็จมาแล้ว
สวัสดีตอนเช้า
เรากำลังจะไปขึ้นรถเรียก Uber ไปบ้าน
อุ๊ยบ้านพี่ๆก่อน เดี๋ยวนัดเจอกันที่นู่นแล้วก็ออกเดินทางกัน
ไปหาพี่ๆ เราตื่นเช้ามากหกโมงแต่ตอนนี้กี่โมงแล้ว
แล้วเมื่อคืนนี้เรานอนตีสองนะ
เออ เรานอนตีสองเมื่อคืนอะแล้วเราตื่นหกโมง
ป๊าป๊าต้องไปอูเบอร์ก่อน
ตอนนี้เจ็ดโมงแล้ว
วุ่นวายมาก เป็นเช้าที่วุ่นวาย ดีนะที่เตรียมของให้เสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้ ที่ที่จริงเมื่อวานนี้ก็น่าจะเตรียมอาหารเสร็จเร็วอยู่แต่ว่าไปแวะกินหมูกระทะกันก่อนไง มีนัดกันก่อนไง กินหมูกระทะแล้วกว่าจะกลับมาเรียก Uber แป๊บนึงเท่าไหร่
สิบแปดนะ
แปดเลยเหรอ
ครับ
ตอนนี้เราก็เรียก Uber เรียบร้อยแล้วนะคะ รอ Uber มารับอยู่ วุ่นวายนะ
ใช่ อีกสองนาทีถึง
นี่ไงเนี่ยใช่ปะ
ไม่ใช่ครับ อีกสองนาทีถึง ใกล้ละใกล้ละใกล้มาถึงละ อีกหนึ่งนาที
เพื่อนเรากดดันเราเบาๆบอกว่าทุกคนพร้อมกันแล้วว้า
<laughs> ก็นะ
<laughs>
ก็นะ
อ๋อรีบอยู่ รถมันไม่รับอ่ะ
อยู่ไหนละรถเนี่ย มันไม่มาสักทีเนี่ย
ไม่ใช่มันไปแปดนาทีเลยเหรอ
อีกหนึ่งนาทีปิกอัพ รอเลี้ยวตรงเนี้ย คันสีครีม
รักขึ้นไปแล้ว
เราเราไปเจอกันที่นู่นนะครับ รู้สึกว่าเราห่อข้าวมานะ
ไม่มาซื้อกาแฟเฉย เอาไอซ์ช็อกโกแลต ไอซ์ช็อกโกแลต
ตอนนี้เรามาแวะแมคโดนัลด์กลางทางนะครับ มาซื้อกาแฟซื้อ breakfast อะไรอย่างงี้นิดหน่อยเนาะ แต่แล้วก็เราจะไปต่อกันยาวๆ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอะไร
จะไปเก็บเชอร์รี่กันแล้วนะทุกคนถึงสวนแล้วอากาศดีอยู่แต่ว่าแดดร้อนมาก
เออแดดโคตรแรง
แล้วตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งกำลังจะเที่ยง แดดเลิศเลิศแดดเลิศมาก ดูทางเข้านะแบบ ดูไม่ออก
นี่ อันนี้เราจะไปไหน เดินไปเข้าเหรอ
ใช่ เป็นทางเข้าสวน คนเยอะเหมือนกันนะ เขาเก็บกันหมดแล้วหรือยังเนี่ย
ดูจากรถเป็นแสน
เราได้อุปกรณ์ทำมาหากินแล้วนะ
พอ พอเข้ามาถึง พอเดินเข้ามาใช่ไหม เขาก็จะมีไอ้กระมัง เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ กระคุ
คุถังกระมังหม้อ
เขาจะเอาตั้งให้ ให้คนละอัน
ดูทริปทัวร์ของเรา อันนี้มาด้วยกันหมดเลยนะคะ
ใครถือธง ใครถือธง
พี่หน่อยเป็นผู้นำทัวร์จีน ว้าว แอปริคอต
แต่ต้นมันก็ไม่ได้สูงนะ
คือแอปริคอต
เนาะ
นู่นน่ะสีเหลือง
ครับ นี่ไงเขาก็จะมีป้ายบอก
น้องเฟิร์สมีเพื่อนคนเดียวจะไปฝากใครเนี่ยฝากเพื่อนคนเดียว
แอปพลิคอตก็ได้เก็บ จิ้มแอปพลิคอตได้ก่อนกันดิ
กินไปหรอกินไปเลย
โอ้
กินไปแล้ว
นี่เชอร์รี่กะ
กินได้เลยเหรอ
หวานวะไอ้
อ๋อเหรอ
เก็บกินเลย
ก็ไม่ได้ด่าหรอ
เอาเขาให้มาเก็บ มันเหี่ยวแล้วล่ะ
เขากำลังจะบอกว่าลูกอะไรวะ
เพราะแล้วมันยังมาแข็งเก๊ก
มันเป็นลูกท้อไงท้อไร้ขน
อ๋อ
ล้อมันกินแบบเอ้ยแข็งๆด้วยเหรอไอ้
ท้อเลเซอร์อะรู้จักไหม
โอ้
ที่เขา
ขายในโคขวดมันลูกใหญ่กว่านี้
มันสุกแล้วกะ
ถูกแล้วเนี่ย
เธอเหมือน
ฝุ่นนะ
ถูถูเอาแล้ว
อันนี้ลูกอะไร ลูกท้อ
ไม่เรียกโทลีน กรอบอร่อยมาก กรอบมาก ฟังเสียงนะ
กัดไม่ได้อีเป็ด
อืม
น้องจะกัดได้ยังไง
กรอบห้ามไหม
กัดไม่ได้จริงๆ กัดไม่ได้ คือเออแข็งอ่ะ
อืม อย่าเหรอ
แข็งอ่ะ
บักเก็ตหลุด
กัดให้ น่ากัดให้น้อง
เรื่อยมาก
มันแข็งจริง พี่เกลือต้องเข้า
อร่อย อร่อยอ่ะ
พริกเกลือต้องเข้าแล้วอ่ะ
อร่อย
สรุปรักชิมยังเชอรี่
ชิมแล้วหวานหวานเมื่อกี้เนาะ
อืม
อ๋อ
อื้อหือ
บ๊อบอืมอร่อยอ่ะ
สูงอะครีม
ก็มันสูงไปอ่ะ
นี่เป็นน่อง อืม
เออมันใหญ่มาก
เออ มันลูกใหญ่มากเลยเนาะ นั่งจับหน่อย
เอาถึงเหรอ
ไม่ถึงอ่ะ กระโดด
ออกมาปะเน่า
หวาน
เด็ดหรือยัง
อืม หวาน แต่จะขึ้นยังไงก่อน
อือหือ
มันหวานมาก
เด็ดมากเลยอ่ะ
โอ้ดู
เขาเก็บกันไม่ทันเลยเนาะ
ต้นมันเตี้ยๆเอง เออ
แล้วเราหายไปไหนกันหมด
เก็บจนเหี่ยวแล้ว เหี่ยว เหี่ยวแล้ว เก็บไม่ทันอ่ะ
กี้นี้อ่ะมัน
อันนี้มันต้นเล็กอยู่เลยปะ
แต่เมื่อกี้นี้มัน มันใหญ่มาก
เมื่อกี้นี้มันก็สูงไป
มันสูงแต่มันใหญ่มากเลย
มันเก็บไม่ได้อ่ะ เออ
กินก่อนเนาะค่อยเก็บเนาะ
อืม กินให้มันเบื่อซะ <laughs> ป๊าดแดงมาก ยังไม่สุก
ยังไม่สุกนี่แหละต้องเก็บกลับอ่ะ
ดูดิ
กลัว
เราจะเก็บลูกแดงๆกลับไปเหรอ ว่าไป
ใช่ไม่เราจะเก็บรูปแบบนี้แบบอุ้ยมันมันไม่สวยอย่างเงี้ย
อืม
นี่ไงสวยอ่ะ
อืม
ใหญ่
มันหวานอยู่เด้
ใหญ่ใหญ่
มันหวานอยู่เด้
ใหญ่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 
อืม แต่มันหวานอยู่เด้รัก
ใหญ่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 
หวานอยู่นะ ชิมดู
อู้นั่นน่ะ กินได้อันนั้นอ่ะ
เออเนี่ย เราต้องกินแบบลูกแดงๆ ฉ่ำๆ
ล้าหลังมาก
อื้อหือ โคตรหวาน โคตรดี
อันนี้เป็นสายพันธุ์เปรี้ยว มันก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง
มันเปรี้ยวจริงเหรอ
เล็ดชิม
ฮะ เลชิม
เล็ดชิม นะ ชิง มันก็หวาน
อืม
แต่มันชื่อสายพันธุ์นี้มั้ง นะ แต่ก็หวานนะ แต่มันแพง อันเนี้ย โลแปดดอลเอ้ยไม่ใช่ โลสิบดอลส่วนอีตัวแบบเชอร์รี่หวานอย่างเงี้ย
สิบ ธรรมดา
เนี่ย โลโลแปดดอล คือถูกมากนะ ที่บ้านเรานี่แพงเนาะ ที่ไทยนะ หากินยากเนาะ
ก่อนที่เราจะไปฝากเราต้องกินให้อิ่มก่อน
เราไม่ซื้อไปกินเองนะจ๊ะ เราเอาไปฝากอย่างเดียว ส่วนของเราให้มันจบอยู่ที่นี่
อืม ใครบอกจะมาหาร่มอยู่ในสวนเชอร์รี่ ไม่มีนะ ต้นมันเตี้ยมาก กินแบบจุใจไปเลย กินจนอิ่ม
กินเต็มที่ ขี้เต็มส้วม
อืม
โอ้โห
อื้อหือ
แพง หลายอีหือนะ
ครั้งแรกมันก็จะตื่นเต้นเป็นธรรมดานะ
เออคนอื่นเขาไม่ตื่นเต้นแบบเรานะ เพราะเขามาหลายครั้งแล้ว ว้าว คือเขากินทิ้งกินขว้างได้โดยที่เจ้าของไร่เขาไม่ไอเนี่ยเนาะ
ใช่
ไม่ได้กินทิ้งกินขว้างหรอกหมายถึงว่าให้กินได้เลย คนที่เข้ามาแล้วไม่เสียค่าเก็บด้วย เพราะมันเก็บไม่ทันจริงๆมันเหี่ยว
เออ เหี่ยวหมดเลยเนาะ มันหายากเนาะ ลูกใหญ่ๆอ่ะ คือมันใหญ่มันโตไม่ทันอ่ะ แล้วมันก็เหี่ยวอ่ะ คือเก็บไปเขาต้องไปคัดอีกทีนึงอ่ะ โอ้ เขาเอากรรไกรมาด้วยวะละ ผู้มีประสบการณ์
ผมก็คิดอยู่ว่าจะเอากรรไกรมา เราพบแหล่งขุมทรัพย์ด้วย
เปิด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  มีแต่ลูกใหญ่ๆเอาจริง
Rare item
ไปมามันปลูกดูดิ โอ้โห
ดูดูหืมลูก
ทิมมี่
ใหญ่มาก
ชาวสวนอย่างแท้ทรู
ลูกใหญ่มาก คุณหนู
เก็บให้หมด เดี๋ยวน้องไปดูที่อื่น มาคราวหน้านี่นะ ต้องเอาเสื่อมานอนปู นอนดูว่าลูกไหนลูกใหญ่ดูดิ
เวอร์ไปเถอะ
<laughs> ลูกใหญ่มาก ดู มันอยู่ใต้ต้นอ่ะ ตอนนี้เราย้ายมาอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
เออเมื่อกี้เราเก็บไปเยอะมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ เออ แล้วตรงนี้แบบ
สวยมาก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแมงวัน
กิโลละเท่าไหร่นะกิโลละหกดอล
เขาว่านะ
แล้วดู เออ แล้วดูสีดิ โอ้
สีสวยมาก
สีโคตรแดง โคตรสวย
อืมป๊า
อืม
ชิมก่อนพ่อ นี่นี่แล้วดูไม่ฝุ่นด้วย
อือหือแต่ลูกมันไม่ค่อยใหญ่เนาะ
ข้างในน่ะ เขาเอามาลูกใหญ่มาก
ต้นมันแบบมันพุ่มใหญ่อะ
เราซื้อเยอะมากเลยเมื่อกี้นี้ สวยมากเลยอะ รับบทเป็น
คนสวน
คนสวน เจ้าของฟาร์มไม่ได้เหรอ อุ้ยสีสวยมากดูนี่ ทุกคน
อารมณ์แบบ โอ้โห
ดูสวยมาก ดูดิ ดูดิ so good
อารมณ์แบบสวนสวนนี้แบบน้ำถึงอะเนาะแล้วเขาดูแลดีอะ
โอ้ แล้วฝุ่นไม่เยอะ
สวนเมื่อกี้นี่แบบ
แต่เมื่อกี้ลูกใหญ่กว่า
แห้งแกะ
แต่เมื่อลูกใหญ่กว่านะ
เออมันคนละพันธุ์อะ
คนเยอะกว่าด้วย
เราเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็มานั่งรอพี่ๆอยู่ตรงใต้ต้นไม้ข้างรถ เรามาถึงใช่ไหมก็มากินข้าวที่สวนที่สองกินข้าวเสร็จปุ๊บไปเก็บเชอร์รี่เลย นั่นแหละ
อืม
<laughs> เข้าใจ feel ไหมเหมือนกินอิ่มแล้วไปทำงานเนี่ยก็ง่วงเนาะ
ง่วงแล้วก็คิดว่าถ้าขึ้นรถไปนี่หลับแน่นอน
อืม ไม่เหลือ
แน่นท้องด้วยแล้ว
กินข้าวเหนียวอย่างเงี้ย
กินข้าวเหนียว ส่วนนี้อ่ะลูกลูกเล็กกว่าส่วนส่วนเมื่อกี้เนาะแต่สดสวยนะ แล้วก็กรอบ
ใช่ แล้วถูกกว่าด้วย
เมื่อกี้นี้เอาเอาแต่ลูกใหญ่ๆไปใช่ปะก็คือซื้อซื้อไปฝากคนอื่น แต่ที่ตัวเองกินเองอ่ะ กินลูกนี้ลูกเล็ก
เหมือนบักองุ่นน้อย แล้วดูที่เก็บมา มีเท่านี้ ยังไม่ถึงครึ่งคุเลย
ๆ มันลูกไม่ใหญ่ไง แต่สนุกดีนะแบบ
อืม เปิดประสบการณ์ครั้งหนึ่งเนาะ
เพลินอะเพลินอะอืม
นี่แหละครับสำหรับทริปนี้ก็จะเป็นการเก็บเชอร์รี่
ที่นั่งรถมาไกลมากสามชั่วโมงกว่า
ใช่ไหมสามชั่วโมงกว่าเกือบสี่ชั่วโมงอะ
เออ แล้วกลับอีกเป็นทั้งหมดการเดินทางอยู่ที่เจ็ดชั่วโมง
ถ้ารวมแวะเข้าห้องน้ำด้วยก็ไปกลับแปดชั่วโมง
แต่ก็ถือว่ามารับอากาศบริสุทธิ์นะ
อืม โอเคนะ
อืม ตอนนี้
ต้องขอลาไปก่อนครับสำหรับทริปนี้ เราไปเจอกันใหม่ทริปหน้า bye bye นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
โอเค บ๊ายบาย ไปแล้ว
บ๊ายบายครับ ตอนนี้เราจะไปเดินไปดูวิวพระอาทิตย์ตก แต่
มันครึ้มมากเลย พระอาทิตย์ไม่น่าจะไม่น่าจะเห็นพระอาทิตย์ตก
ท้องฟ้า มืดตื้อ
ท้องฟ้าไม่เปิดวันนี้ อากาศเย็นแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูวิวก่อนกลับนะคะ
Okay.
อากาศดีมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ เพิ่งตื่น นั่งรถมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงขากลับนะ หลับเฉย อากาศดีมากเลยอะ
พารักมาปล่อยป่า
จริงเหรอ
โอ้ย
แล้วใครจะทำกับข้าวให้
นั่นน่ะสิ แล้วดู
น่ารักจัง
ไอโบ เขาก็ไม่กั้นอะไรเลยนะ
นี่อ๋อมีตีให้หนังกันนี่อ๋อไปหกอ่ะ ไปนั่งไปไปถ่ายให้
โอ้โหไม่ได้นะ
น่ากลัวจุง โบวิ่งมาชนนี่จบกันเลยนะ
โอ้โห
อีทัวกลัวความสูงคุณบอก
น่ากลัวจัง
ว้าวรักสุดยอดโคตรเท่ อุ้ยเสียวขา เสียวขา นี่ทัวร์ไม่กล้าไปเดี๋ยวพาไป
น่ากลัวเกินไป ไม่ได้เลย เสียว เสียวเลย
คิมนั่งแล้วค่อยขยับเข้าไป
คิมนั่งแล้วค่อยขยับเข้าไป
นั่งเลยนั่งเลยขยับเข้าไป
น่ากลัวเด้อ น่ากลัวเด้อ
เออหนึ่ง
มี background ดีด้วยนะ
หนึ่งสอง
อุ้ยเสียวขามากเลย
เอาเอาชันขาเออ